สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยสำรวจข้อมูลที่เรามีกันวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งหมอลำหญิงท่านหนึ่งค่ะเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกับเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอดี
ครับ สวัสดีครับ เรากำลังจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเดือนเพ็ญอำนวยพรนะครับ ซึ่งในแวดวงลูกทุ่งหมอลำเนี่ยก็ยกย่องกันว่าเป็นตำนานคนสำคัญเลยคนหนึ่งเลยแหละครับ จากข้อมูลที่เรามีอยู่
ค่ะ การที่ชื่อของเดือนเพ็ญอำนวยพรยังถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆ เนี่ย อะไรคือสิ่งที่ทำให้เธอยังคงน่าสนใจอยู่คะ เสียงร้องที่หาคนเหมือนยากหรือว่าเป็นบทเพลงที่ยังได้ยินบ่อยๆ ค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นทั้งสองอย่างประกอบกันนะครับ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ว่าเอกลักษณ์สำคัญเลยคือเสียงร้อง แต่ว่าเพลงฮิตๆของท่านเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่ทำให้คนจดจำได้ การคุยของเราวันนี้ก็คือพยายามจะกลั่นกรองดูว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เธอโดดเด่น และก็ได้รับการยอมรับยืนหยัดในวงการมาได้นานขนาดนี้ครับ
งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักเบื้องต้นกันก่อนเลยนะคะ เดือนเพ็ญอำนวยพรที่เราพูดถึง ชื่อจริงของเธอคือเดือนเพ็ญทรัพย์เจริญนะคะ เป็นศิลปินลูกทุ่งหมอลำที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่งเลย
ใช่ครับ แล้วก็จุดที่ข้อมูลทุกแหล่งที่เราดูมาเนี่ยเน้นตรงกันเป๊ะๆเลยก็คือเรื่องของน้ำเสียงครับ ที่ระบุว่ามีความไพเราะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ ชนิดที่ว่าฟังปุ๊บรู้เลย นี่แหละเสียงเดือนเพ็ญอันนี้คือสินทรัพย์สำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้แฟนเพลงผูกพันแล้วก็จำได้
อ๋อ เสียงแบบนี้นี่เองที่เป็นเหมือนลายเซ็นชัดเจนเลยนะคะ แล้วข้อมูลก็ยังบอกอีกว่า เธอไม่ได้มีแค่เสียงดีอย่างเดียว แต่ว่ามีผลงานเพลงฮิตออกมาเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็ได้รับการยอมรับในเรื่องของคุณภาพผลงานด้วย ไม่ใช่แค่ดังเปี้ยงเดียวแล้วหายไป
ครับ ประเด็นเรื่องคุณภาพต่อเนื่องนี่น่าสนใจนะครับ มันสะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพนะ ความใส่ใจในการทำเพลง ไม่ใช่แค่ว่ามีพรสวรรค์เรื่องเสียงอย่างเดียว แต่ยังต้องรักษามาตรฐานผลงานไว้ได้ตลอด ซึ่งอันเนี้ยไม่ง่ายนะครับในวงการเพลง
ค่ะ แล้วน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ที่ว่าเนี่ย มันส่งผลชัดๆ เลยในเพลงฮิตของเธอใช่ไหมคะ แหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ย เหมือนจะชี้ไปที่เพลง น้ำตาน้องตกในว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
ถูกต้องเลยครับ ข้อมูลนี่เน้นเลยว่า น้ำตาน้องตกในคือเพลงที่ทำให้ชื่อของเดือนเพ็ญอำนวยพรเนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้างจริงๆสิ่งที่ทำให้เพลงนี้มันทรงพลังมาก อาจจะเพราะว่าเป็นการผสมกันระหว่างเนื้อหาที่มันเศร้ามากๆอะนะกับวิธีการถ่ายทอดผ่านเสียงเฉพาะตัวของเธอนี่แหละครับ ที่มันไปฉ่างความรู้สึกคนฟังได้โดยตรงเลย
อ๋อ ค่ะ การถ่ายทอดอารมณ์เศร้าผ่านเสียงหวานๆ แต่ว่าแฝงความน้อยใจนิดๆ อะไรแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ทำให้เพลงมันติดหูติดใจคนฟัง แล้วก็มีอีกเพลงที่น่าสนใจมาก แต่เนื้อหามันต่างออกไปเลยคือ สาวโรงงานคนจน
ใช่ครับ เพลงนี้ก็นับเป็นอีกหมุดหมายสำคัญเลยนะ เพราะว่ามันขยับจากเรื่องความรักส่วนตัวไปสู่การสะท้อนภาพชีวิตของคนกลุ่มใหญ่ในสังคมตอนนั้น แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนครับว่า เพลงนี้พูดถึงชีวิต พูดถึงอารมณ์ของคนทำงานในโรงงาน
ค่ะ จุดนี้มันมีความหมายเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่าเพลงลูกทุ่งยุคนั้นไม่ได้มีแค่เรื่องรักๆ ใคร่ๆ อย่างเดียว แต่ยังทำหน้าที่เหมือนบันทึกภาพสังคมเอาไว้ด้วย การที่เพลงนี้ดังได้ก็แสดงว่ามันต้องไปเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของคนเยอะมาก ที่เดินทางเข้ามาทำงานในเมืองในโรงงาน ซึ่งมันก็เป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่สำคัญในยุคนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้ชี้ให้เห็นบทบาทของเพลงลูกทุ่งที่มันมากกว่าแค่ความบันเทิงนะ สาวโรงงานคนจนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเลยครับ ของการทำหน้าที่เป็นเหมือนกระบอกเสียง หรือว่าเป็นบันทึกทางสังคม แล้วการที่เดือนเพ็ญ อำนวยพรถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาได้ถึงใจเนี่ย ก็ยิ่งทำให้เธอเข้าถึงกลุ่มคนฟังได้กว้างขึ้นไปอีก
แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งที่เรียกว่าอมตะเลยก็ได้มั้งคะ เพราะว่ายังได้ยินคนเอามาร้องใหม่อยู่เรื่อยๆ เลย คือเพลงเมื่อไหร่จะพอ อันนี้ข้อมูลบอกชัดเลยว่าเพลงนี้ได้รับความนิยมสูงมากจริงๆ มีการนำไป cover นับครั้งไม่ถ้วนเลย
อะไรคือสิ่งที่ทำให้เมื่อไหร่จะพอมันยืนยงข้ามเวลามาได้ขนาดนี้นะครับ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกว่าเพลงส่วนใหญ่ของเธอจะเน้นเรื่องความรัก ทั้งสมหวังผิดหวัง ซึ่งธีมหลักของเพลงนี้น่าจะยังร่วมสมัยอยู่เสมอ ไอ้ความรู้สึกของการรอคอย ความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่คนเราเจอได้ทุกยุคทุกสมัยแหละครับ เนื้อหาที่มันเชื่อมโยงได้ง่ายๆเนี่ยแหละ คือหัวใจสำคัญ
ประเด็นเรื่องเนื้อหาที่เข้าถึงง่ายนี่น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะพอมองว่าเพลงส่วนใหญ่ของเธอ จากข้อมูลที่เรามีก็วนเวียนอยู่กับเรื่องรักๆ ใคร่ๆ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องสากลจริงๆ แล้วก็มีอีกเพลงที่ถูกพูดถึงด้วยคือจะไปรักใครอีก ที่ข้อมูลบอกว่าเป็นการเล่าเรื่องความรักที่ซับซ้อนกินใจ
ที่ข้อมูลระบุไว้นะ ก็ยิ่งตอกย้ำความลึกซึ้งในการถ่ายทอดของเธอ ซึ่งมันต้องอาศัยมากกว่าแค่เสียงดี แต่มันคือการตีความ การสื่อสารอารมณ์ผ่านเพลง ต้องใช้ทั้งเนื้อร้องทำนอง แล้วก็ที่สำคัญคือการถ่ายทอดของศิลปินเอง ที่ต้องถึงจริง ๆ ครับ
พอจะสรุปได้ไหมคะว่า จากตัวอย่างเพลงแล้วก็ข้อมูลภาพรวมเนี่ย ธีมหลักที่ทำให้เพลงของเดือนเพ็ญ อำนวยพรโดนใจผู้ฟังคือเรื่องความรักในแง่มุมต่างๆ ที่เธอถ่ายทอดออกมาได้ลึกซึ้งกินใจจริง
ใช่เลยครับ กุญแจสำคัญที่ข้อมูลชี้ไว้เลยคือ การเข้าถึงความรู้สึกของผู้ฟังได้อย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นเพลงจังหวะไหนอารมณ์ไหนก็ตาม จุดร่วมก็คือความสามารถในการเชื่อมต่อทางอารมณ์กับคนฟังได้ ซึ่งอันนี้เป็นทั้งพรสวรรค์และความสามารถที่หาได้ยากเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ลงมาดูสถานะในปัจจุบันของเธอกันบ้างค่ะ ข้อมูลบอกว่าเดือนเพ็ญอำนวยพรไม่ได้เป็นแค่ตำนานในอดีตนะคะ แต่ว่ายังคงมีบทบาทในวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำอยู่จนถึงทุกวันนี้เลย
การยืนหยัดอยู่ในวงการเพลงได้นานขนาดนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ โดยเฉพาะวงการเพลงบ้านเรา การแข่งขันสูง เทรนด์ก็เปลี่ยนตลอดเวลา มันบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวศิลปิน แล้วก็ความผูกพันของแฟนเพลงด้วยครับ
และที่สำคัญนะคะ ข้อมูลย้ำว่าเธอยังคงเป็นขวัญใจของแฟนเพลงจำนวนมาก ด้วยผลงานที่ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์และมีคุณภาพเสมอมา คือไม่ใช่แค่ชื่อเสียงเก่าๆ แต่ยังทำงานเพลงที่รักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ได้อยู่
การรักษาทั้งคุณภาพและเอกลักษณ์ไว้ได้นานๆเนี่ย มันสะท้อนหลายอย่างนะครับ ทั้งความเป็นมืออาชีพ ความรักในสิ่งที่ทำจริง ๆ ความเข้าใจในแก่นของดนตรีที่ตัวเองถนัด แล้วก็อาจจะรวมถึงความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยโดยที่ไม่เสียตัวตนไปด้วย ขณะเดียวกันก็อาจจะสะท้อนว่ายังมีกลุ่มผู้ฟังที่มองหา แล้วก็ชื่นชอบสไตล์เพลง เสียงร้องแบบฉบับของเธออยู่เสมอด้วยครับ
การที่ศิลปินคนหนึ่งสามารถรักษาทั้งคุณภาพงาน ทั้งฐานแฟนเพลงไว้ได้นานขนาดนี้ มันต้องมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างแน่ ๆ เลยค่ะ
ครับ จากข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันมาเนี่ยอาจจะสรุปได้ว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ ระหว่างพรสวรรค์ คือน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์จริง ๆ กับความมุ่งมั่นในการทำงาน คือมีผลงานคุณภาพต่อเนื่อง เพลงฮิตเยอะแยะ แล้วก็ความสามารถในการเชื่อมโยงกับผู้ฟัง คือเนื้อหาและการถ่ายทอดที่เข้าถึงใจ รวมถึงการยึดมั่นในแนวทางลูกทุ่งหมอลำที่เธอเชี่ยวชาญมากๆ
เอาละค่ะ สรุปจากการสำรวจข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมา เราก็ได้ภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยเกี่ยวกับเดือนเพ็ญอำนวยพรนะคะ ทั้งชื่อจริง เดือนเพ็ญทรัพย์เจริญ เอกลักษณ์เสียงร้องที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เพลงฮิตมากมายที่ยังอยู่ในความทรงจำอย่างเช่น น้ำตาน้องตกใน สาวโรงงานคนจน เมื่อไหร่จะพอ จะไปรักใครอีก เนื้อหาเพลงที่เน้นเรื่องรักเป็นหลัก แต่ก็มีมิติสะท้อนสังคมอย่างเพลงคนทำงาน แล้วก็สถานะปัจจุบันที่ยังคงเป็นศิลปินคุณภาพในวงการอยู่ค่ะ
ครับ มี 2 ประเด็นที่น่าจะเน้นย้ำเป็นพิเศษนะครับหนึ่งคือเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์จริง ๆ อันนี้เป็นสมบัติล้ำค่าเลยที่ทำให้เธอแตกต่าง และ 2 คือการมีเพลงอย่างเสาโรงงานคนจน ที่แสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพลงรักอย่างเดียว แต่ยังสามารถถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของผู้คนในสังคมได้ด้วย ซึ่งมันก็เพิ่มมิติความน่าสนใจให้กับผลงานของเธอมากๆเลยครับ
ถ้าเราจะลองมองภาพให้กว้างขึ้นไปอีกหน่อย เรื่องราวความสำเร็จของเดือนเพ็ญอำนวยพร จากข้อมูลนี้มันสะท้อนภาพอะไรของวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำไทยในยุคที่เธอโด่งดังบ้างคะ ความสำเร็จของเธอบอกอะไรเกี่ยวกับคุณค่าที่ผู้ฟังในยุคนั้น หรืออาจจะถึงยุคนี้ด้วยตามหากันคะ
สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือความสำคัญอย่างยิ่งยวดของเสียงร้องที่มีเอกลักษณ์กับการถ่ายทอดอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ในยุคนั้นนะครับ ซึ่งอาจจะยังส่งผลถึงปัจจุบันด้วย ผู้ฟังให้คุณค่าสูงมากกับความสามารถในการร้องที่เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึก นอกจากนี้การที่เพลงซึ่งมีเนื้อหาสะท้อนชีวิตคนธรรมดา หรือเรื่องราวความรักที่เรียบง่ายแต่จับใจ สามารถดังเป็นพลุแตกได้เนี่ย ก็บ่งบอกว่าผู้ฟังมองหาบทเพลงที่พวกเขาสามารถเชื่อมโยงกับประสบการณ์ หรือความรู้สึกส่วนตัวได้ เพลงที่เหมือนเป็นตัวแทนความรู้สึกของพวกเขานั่นแหละครับ
เหมือนกับว่าบทเพลงของเธอทำหน้าที่เป็นทั้งเพื่อนคู่ใจ แล้วก็เป็นทั้งกระจกสะท้อนอารมณ์ สะท้อนสังคมของผู้คนในยุคนั้นไปพร้อมๆ กันเลย มากกว่าแค่ความบันเทิงผิวเผินนะคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ เพลงลูกทุ่งหมอลำที่ประสบความสำเร็จมากๆ เนี่ย มักจะมีคุณสมบัติแบบนั้น คือสามารถตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ส่วนบุคคลได้ ขณะเดียวกันก็บันทึกหรือสะท้อนภาพรวมของสังคมได้ด้วย เรื่องราวของเดือนเพ็ญ อำนวยพร ก็เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจครับ ที่แสดงให้เห็นถึงพลังของบทเพลงในมิติเหล่านี้
วันนี้ทำให้เราเห็นแง่มุมที่น่าสนใจเยอะแยะจริง ๆ ค่ะ ทั้งในตัวศิลปินเอง แล้วก็ภาพสะท้อนของวงการเพลงในยุคสมัยนั้นด้วย
ครับ เป็นเรื่องราวของความสำเร็จที่เกิดจากพรสวรรค์ การทำงานหนัก แล้วก็ความเข้าใจในหัวใจของผู้ฟังอย่างแท้จริงครับ
ก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่อาจจะไม่มีคำตอบสำเร็จรูปในข้อมูลที่เรามีกันนะคะ แต่ว่าเป็นคำถามที่อยากชวนให้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูค่ะ
น่าสนใจครับ มีคำถามอะไรทิ้งท้ายไว้ครับ
คำถามแรกนะคะ คือลองจินตนาการดูว่า ถ้าเพลงดังๆ ของเดือนเพ็ญ อำนวยพร อย่างน้ำตาน้องตกใน หรือเมื่อไหร่จะพอ ถูกนำมาตีความใหม่ หรือเรียบเรียงดนตรีใหม่ในบริบทของยุคปัจจุบันเนี่ย มันจะมีมิติไหนที่น่าสนใจ หรืออาจจะถูกตีความเปลี่ยนไปจากเดิมได้บ้างคะ แล้วก็อีกคำถามคือ ในบรรดาศิลปินลูกทุ่งหมอลำรุ่นหลังๆ เนี่ย มีใครบ้างไหมที่พอจะมองเห็นอิทธิพล หรืออาจจะได้รับแรงบันดาลใจจากแนวทางการร้อง หรือการเลือกเพลงในแบบของเดือนเพ็ญ อำนวยพรบ้างคะ
โอ้ เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมากครับ การตีความใหม่ในยุคนี้ อาจจะใส่สีสันทางดนตรีที่ต่างออกไป หรืออาจจะเชื่อมโยงเนื้อหาเข้ากับประเด็นสังคมปัจจุบันก็ได้ ส่วนเรื่องอิทธิพลต่อศิลปินรุ่นหลัง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องลองสังเกตการณ์ในวงการเพลงกันต่อไปนะครับ ว่ามีใครที่นำเสนอผลงานในแนวทางที่ชวนให้นึกถึงเอกลักษณ์ของเดือนเพ็ญ อำนวยพรบ้างหรือเปล่า ซึ่งก็น่าจะเป็นหัวข้อที่น่าติดตามสำหรับคนที่สนใจเพลงแนวนี้ต่อไปครับ